สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นะคะวันนี้เราก็มีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็คือพริกทอดกรอบปากแดงนั่นเองนะคะ ของเรามีสามรสชาตินะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังวิธีการผลิตของเราก่อนกันแล้วกันนะคะพริกนี่เรานำพริกแห้งนะคะ มาปาดไส้ออกก่อนนะคะ แล้วก็ต้มนะคะ ต้มจนกว่าความเผ็ดนั้นจะหายให้เหลือความเผ็ดนิดเดียวนะคะ แล้วก็เราจะนำพริกแห้งที่เราต้มแล้วนะคะตากให้แห้งก่อน แล้วก็นำไปคลุกแป้งทอดกรอบนะคะ แป้งแป้งทอดกรอบที่แม่ปุ๊กไม่ใส่น้ำนะคะ แล้วก็ลงไปทอดในไฟแรงนะคะ น้ำมันเดือดๆเลยนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมานะคะ รอให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็เอาไปคลุกกับผงปรุงรสต่างๆ นั่นเองค่ะ วันนี้เรามีสามรสชาตินะคะ รสชาติแรกเลยค่ะ
ค่ะรสแรกนะคะต้มยำค่ะขนาดห้าสิบกรัมนะคะ
รสที่สองดั้งเดิมค่ะ ขนาดร้อยกรัมค่ะ
และรสสุดท้ายนะคะเรามีสามรสนะคะ รสนี้รสลาบนะคะ ขนาดสองร้อยกรัมค่ะ
นี้จะมาสาธิตวิธีการสั่งซื้อผ่านทางเพจ Facebook นะคะ อันดับแรกทักข้อความเพจ
เมื่อลูกค้าทักเพจมานะคะ ข้อความอัตโนมัติของทางเพจนะคะ ก็จะตอบกับทางลูกค้านะคะ ว่ามีรสไหนบ้างขนาดไหนบ้างราคาเท่าไหร่บ้างค่ะ
จากนั้นเลือกรสชาติที่ต้องการและจำนวนที่ต้องการค่ะ
เลือกรสชาติได้แล้วนะคะ ทางเพจก็จะส่งข้อความอัตโนมัติว่าลูกค้าจะเลือกการส่งแบบลงทะเบียนหรือ อี เอ็ม เอส ค่ะ
นั้นเราจะเลือกวิธีการจัดส่งด้วยการจัดส่ง อี เอ็ม เอส ค่ะ
และทางเพจก็จะรวมราคาสินค้านะคะ นั่นก็คือรสลาบสองห่อนะคะ หนึ่ง สองร้อยบาทนะคะ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาท รวมเป็นเงิน สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ขอเลขบัญชีกับทางร้านค้านะคะ
เพจจะแจ้งช่องทางการชำระเงิน หากลูกค้าโอนเงินพร้อมส่งหลักฐาน ให้ลูกค้าส่งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทร
เมื่อทางร้านส่งช่องทางการชำระเงินให้แล้ว ฝั่งเราจะทำการโอนเงินผ่าน คิว อาร์ Code ตามยอดที่ทางร้านแจ้งค่ะ และทำการส่งสลิปหลักฐานการโอนและที่อยู่ให้กับทางร้านค้า
เพจได้รับยอดจากลูกค้า ทางเพจจะยืนยันยอดการรับเงินของลูกค้าค่ะ ทางเพจจะจัดส่งสินค้า พร้อมแจ้งเลขพัสดุให้กับลูกค้าค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการขายสินค้าบนโปรแกรม Excel นะคะ ขั้นตอนแรกเปิดไปที่โปรแกรมค่ะ ก็จะเจอหน้าเมนูของเรานะคะ ซึ่งหน้าเมนูของเราจะเป็นการโปรแกรมการขายสินค้าจะประกอบไปด้วย คิว อาร์ Code Page เป็น คิว อาร์ Code ของทางร้าน สำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อสินค้า ก็สามารถสแกนเข้าไปได้เลยค่ะ ต่อมาจะเป็นโลโก้ร้านนะคะ พริกทอดกรอบปากแดง ในส่วนด้านล่างซ้ายนะคะ จะเป็นการบันทึกข้อมูลสินค้า บันทึกข้อมูลการขายสินค้า บันทึกข้อมูลประเภทสินค้า บันทึกข้อมูลพนักงาน และด้านขวานะคะ จะเป็นการออกเอกสารรายงาน สินค้า report ขายสินค้า report ประเภทสินค้า report พนักงาน report และด้านขวาล่างสุดของเราเลยนะคะ จะเป็นการปิดโปรแกรมค่ะ เรามาดูที่การบันทึกข้อมูลการขายสินค้านะคะ จะเป็นการบันทึกข้อมูลลูกค้าที่ทำการสั่งซื้อสินค้ากับเรา ซึ่งเราจะทำการบันทึกไว้ที่ตารางการขายสินค้าตรงนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด สิบสอง field นะคะ field แรกเป็นรหัสใบเสร็จรับเงิน สอง ชื่อลูกค้า สาม รหัสสินค้า สี่ ชื่อสินค้า ห้า จำนวนขาย หก ราคาขาย เจ็ด ราคารวม แปด วันที่ขาย เก้า ชื่อพนักงาน สิบ รหัสพนักงาน สิบเอ็ด จะเป็น คิว อาร์ Code Page สิบสอง เป็นโลโก้กิจการ โลโก้ร้านนะคะ เมื่อเมื่อเราทำการบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการออกแบบฟอร์มอะไร ออกแบบฟอร์มการขายสินค้า ไปที่การสร้างค่ะ สร้าง ตัวช่วยสร้างฟอร์ม ซึ่งในส่วนนี้เราเราทำการออกแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้ว เราสามารถกดดูได้ที่หน้าเมนูเลยค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด สิบสอง field ของเราเมื่อกี้นะคะ รหัสใบเสร็จรับเงิน ชื่อลูกค้า รหัสสินค้า ชื่อสินค้า จำนวนขาย ราคาขาย รวมราคา วันที่ขาย ชื่อพนักงาน รหัสพนักงาน และ คิว อาร์ Code โลโก้กิจการนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบ คนค่ะ
เราจะมาดูวิธีการเพิ่มสินค้าลงในสต็อกสินค้ากันนะคะ ถ้าเกิดสินค้าเราเป็นศูนย์อย่างนี้ ในฟอร์มสินค้าของเราก็จะเป็นศูนย์เหมือนกันค่ะ แล้วเมื่อเราผลิตสินค้าได้ อย่างรสลาบเราผลิตได้มาใหม่เจ็ดชิ้น รสดั้งเดิม หกชิ้น รสต้มยำ สี่ชิ้นค่ะ แล้วจากนั้นเรากดบันทึกนะคะ แล้วเรามาดูในฟอร์มสินค้ากัน ว่าในที่เราเพิ่มเข้าไปนี้มันจะเพิ่มเข้ามาด้วยไหม อ่า เพิ่มเข้ามานะคะ รสลาบ สองร้อย กรัม เพิ่มเข้ามา เจ็ด ชิ้น ตามที่เราผลิตขึ้นมาได้แล้ว ได้บันทึกไว้แล้ว เราก็กดบันทึกค่ะ จากนั้นก็ปิด แล้วมาดู รายงานสินค้าที่เราขายไปกันนะคะ ว่า มันจะขึ้นรายละเอียดให้เรา ยังไงบ้าง มาที่ฟอร์ม การขายสินค้า ก็จะเพิ่ม ก็จะมี รายละเอียดการขายสินค้าของชื่อลูกค้า รหัสสินค้า ชื่อสินค้าที่เราขายไปจำนวนเท่าไหร่ ในวันที่และชื่อของพนักงาน รหัสพนักงาน แล้วถ้าเราอยาก มันก็จะมีตั้งแต่ลูกค้าคนที่หนึ่ง จนไปถึงลูกค้าคนสุดท้าย ถ้าเราอยากสร้างเป็นรูปเล่มรายงานก็ได้ค่ะ มาที่สร้างแล้วก็กดที่คำว่ารายงาน ก็จะเพิ่ม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีบอกรายละเอียดทั้งหมด อย่างช่องทางการ ชำระ เงินของลูกค้านะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ มันก็จะเพิ่มตรงนี้ค่ะ แบบรายงานสินค้า report เรียบร้อยค่ะ จบเรียบร้อย สวัสดีค่ะ